เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ ประจำช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ สำหรับ part คนโสดธาตุดินนะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ สิบเหรียญเด้งออกมา Empress แปดถ้วย เจ็ดถ้วย แล้วก็ The Sun โอเค คุณอาจจะยังรักใครคนหนึ่งอยู่ แต่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตปัจจุบันของคุณแล้ว อาจจะเป็นคนเก่า แต่มันก็เป็นความรักที่คุณคิดถึงเฉยๆ ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นกับคุณนะ แล้วคนใหม่ๆก็มีโอกาสเข้ามาในช่วงของปลายเดือนนะคะ ช่วงต้นๆไตรมาสเนี้ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตัวเองมากนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน คนรอบข้าง กิจกรรมที่คุณทำกับสัตว์เลี้ยงนะคะ หลานๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณค่อนข้างมีความสุขกับตรงนั้น แล้วคุณรู้สึกว่า <coughs> คุณ fulfill ตัวเองได้อะ ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วคุณอ่ะ บางคนในที่อาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปเสริมสวย เสริมหล่อนะคะ ฉีดนั่นฉีดนี่อะไรก็ว่าไป อาจจะมีแผนในการที่จะเสริมให้ตัวเองดูดีขึ้น อืม แล้วเนี่ยแหละผลพลอยได้ ผลพลอยได้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนที่แบบน่าสนใจ เข้ามาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคน เด่นๆเลยจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนที่ดูแบบสดใสหรืออาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ก็กระชุ่มกระชวยใจดีนะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ทีนี้ขอดูคนคนนั้นหน่อยละกันที่เข้ามาแล้วทำให้คุณสดใสเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เดท เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์มานะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นฟีลว่าชิลๆนะคะ ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีคนคุยนะ คนคนนี้น่าจะเข้ามาจากโลกออนไลน์นะคะ พวกไอจง ไอจี แอปต่างๆของคุณที่คุณเล่นนั่นเองนะ คนคนนี้จะเข้ามาในลักษณะนั้น ชาวต่างชาติก็เด่น ความรักทางไกลก็เด่น อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันแต่อยู่คนละจังหวัดคนละที่อะไรแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างเด่น คนคนนี้ธาตุลมธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ เอ่อ กุมเมถุนหรือตุล มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ผิวเขาอาจจะไม่ได้ขาวมากนะ อาจจะเป็นขาวเหลืองออก cool tone นิดนึงนะคะ บุคลิกเขาดูแบบดู cool ๆอ่ะ แต่พอคุยกันแล้วเขาดูเป็นคน nice ไม่ได้ดูเย่อหยิ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนแบบว่าก็มีความน่ารัก มีมุมน่ารักในแบบของเขานะ อืม ทีนี้ขอดูสามใบนะคะ สามใบ คุณแอบพยายามที่จะควบคุมใจตัวเองอะไม่ให้ชอบเขาเร็วเกินไป ไม่ให้เปิดใจเร็วเกินไป กลัวจะไหลลื่นไปกับความน่ารักของเขา คุณต้องการ make sure ก่อน <coughs> คุณต้องการ make sure ก่อนว่าคนคนนี้เขาชอบคุณจริงๆ เขาจริงใจ เขาจริงจัง เขามีใครไหม เขาแอบใครมาไหม คุณต้องการที่จะ make sure ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ หกเหรียญ เก้าดาบ The World พอได้เจอคุณแล้วเหมือนได้เจออะไรใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าเขาจบความสัมพันธ์ไปแล้วเขาไม่ได้คิดเรื่องความรัก แต่คุณเป็นคนที่ทำให้เขาอยากจะเปิดใจอีกครั้ง คุยคุยกันรู้จักกันช่วงแรกก็แอบเครียดนะ แอบกังวลตัวเขาแอบกังวล เขาเริ่มไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง กลัวว่าจะจีบไม่ติด กลัวเขาจะดีพอไหมที่คุณจะสนใจเขาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางทีก็เดาไม่ออก อืม เดาไม่ออกนะคะ ว่าคุณแบบคิดกับเขามากแค่ไหน เหมือนเพื่อนไหม หรืออยากจะคุยกันแบบ แบบลึกซึ้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ที่คุยแล้วสนุกนะคะ มี energy เป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ จากคนที่เขาแบบ เขาจะเป็นคนดูเหนื่อยๆในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือความรัก แต่คุณเข้ามาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเขาด้วยนะคะ ฟังคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ เดวิลคิดเลย แอบใครมาหรือเปล่า แอบใครมาหรือเปล่า อืม มีใครคุยหรือเปล่า <coughs> มีใครคุยอยู่แล้วหรือเปล่า มาหักอกฉันหรือเปล่า ฉันจะอกหักไหม ฉันจะเสียใจไหม ฉันก็ไม่อยากรักเขาข้างเดียว เขาเหนียวนึ่ง ฉันก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ เอ้ย ไปเป็นมือที่สามของใคร อย่างที่บอกเห็นไหมชัดไหมว่าคุณค่อนข้างที่จะ concern เรื่องนี้มาก คุณต้องค่อนข้างที่จะอยากที่จะ make sure มากๆว่าคนคนนี้โสดจริงหรือเปล่า จริงใจไหม มาหลอกคุณไหม อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความแบบ เขามีความน่ารักอะ เขามีความรู้จักที่จะ take care เอาใจใส่ รู้วิธีเอาใจผู้หญิง รู้วิธีเอาใจผู้ชาย ดูจะเข้าใจเรา อะไรอย่างเงี้ย คุณก็แอบอึ้งนะ ในบุคลิกของเขากับ กับท่าทีของการมาคุยกันจริงๆอะ มันอาจจะต่างกันกับภาพที่เราเห็น ภาพเขาอาจจะดูนิ่งๆขรึมๆ แต่พอคุยแล้ว เขามีมุมน่ารัก เขามีมุมแบบความเป็นเด็ก ความทำให้คุณเหมือนได้ย้อนวัยอะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วคุณคุยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข อืม นะคะ คุณมีความสุขกับคนนี้ นี่คนโสดใช่ไหมเนี่ย คนโสดใช่ไหมเนี่ย อืม แต่มันเริ่มจะเลิศ เริ่มจะแบบน่าจะได้เข้าสู่ขยับความสัมพันธ์แน่ๆล่ะ บทสรุปนะคะ โอกาสใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ สิ่งที่สูญเสียไปก็สูญเสียไป แต่คนคนนี้จะเข้ามาเหมือนเป็นคนในฝัน พอคุยกันไปเรื่อยๆ รู้จักกันไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าเขาเหมือนคนในฝัน ไม่ใช่คนที่คุณนอนหลับแล้วฝันถึง แต่เป็นคนที่แบบอุดมคติ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง แต่ก็มีความอ่อนโยน เช่นกัน เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายของกันและกัน อืม เลิศปะ เลิศอยู่ ให้ความรัก To love พัดโห เออ เอาสิ ไพ่พูดถึงความรัก หรือคนที่เคยรักกันตั้งแต่อดีตชาติเลยนะ แล้ววนกลับมาได้มาเจอกัน คือเป็นคนใหม่ ไม่ใช่คนเก่าในชาตินี้ เป็นคนใหม่ ที่เคยมีความผูกพันอะไรใดๆ ตั้งแต่ไหนแต่ไรนู่นที่เราไม่รู้นะคะ แล้วเป็นสัญญาณของรักแท้ ทุกอย่างจูนเร็วมากระหว่างคุณแล้วก็คนคนนี้นะคะ ไพ่สำรับนี้ว่าไง <laughs> Commitment The Gardener ผู้คนทำสวน Abundance โอ้โห เอาอะไรมา เอาอะไรมาไม่จึ้ง อืม คุณก็เตรียมตัวตัวเองมาอย่างดี คุณดูแลตัวเองอย่างดี เขาก็ดูแลตัวเองอย่างดี คนที่วงกลมที่ perfect ทั้งสองคนมาเติมเต็มกัน ไม่มีใครที่เป็นวงกลมแหว่ง แล้วพยายามที่จะให้คนนึงเติมเต็มตัวเองอย่างเดียว นึกออกไหมอืม แล้วทุกอย่างระหว่างคุณกับเขามันก็เลยสมบูรณ์ perfect เป็นไพ่ abundance คือไพ่ที่ชอบมากที่สุด คือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ความสุขนั่นเอง ระหว่างคุณกับเขาสัญญาณที่ดีมากมากสำหรับชาวธาตุดินรอบนี้นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณค่ะ เด็กเหรียญ Temperance อืม หลังๆมาหรือในช่วงนี้คุณเริ่มสังเกตหลายๆอย่างในสถานการณ์ความสัมพันธ์ มันมีหลายๆสิ่งที่เปลี่ยนไป จากเดิมคุยกันบ่อย ช่วงเวลาประมาณเท่านี้เท่านี้โมง แต่ช่วงเนี้ยกลับกลายเป็นว่าดูจะตอบช้านะ วิธีการตอบดูเปลี่ยนไปนะ ออนไลน์ไม่ตอบนะ ส่องสตอรี่แต่ไม่ตอบนะ อะไรประมาณนี้มันจะเป็น feel แบบ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเราสังเกตค่อนข้างละเอียดยิบ คุณแอบกลัวในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ชอบเขาไปแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีความหวัง ความคาดหวังหลายๆอย่าง เกี่ยวกับตัวของคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ คุณพยายามที่จะวางตัวให้ดี วางตัวให้เขาแบบ เกรงใจเราหรือแบบเห็นคุณค่าในตัวเรา คือธาตุดินช่วงนี้ไม่รู้ทำไมนะ หน้าไพ่มันขึ้นว่าคุณต้องการที่จะแบบ ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาตัวเองในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำสวยทำหล่ออะไรก็แล้วแต่ เสริมสวยเสริมหล่อแต่งตัวให้ดีขึ้นเพื่อดึงดูดใจคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนคุยนะคะ สถานการณ์ ของเขาเป็นยังไงบ้าง หนึ่งไม้ อืม เก้าไม้เท้า สิบเหรียญ อืม เหมือนเขาจะมีอะไรอยู่ ข้างหลัง ในความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มีหนึ่งมีสอง มีแล้ว แล้วก็มี มีอะไรแบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อน เป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนที่ไม่ใช่มีแค่คนเดียว แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนคุย อืม แล้วเหมือนต้อง แอบแอบปิดบัง ปิดบังคนนี้ ปิดบัง ปิดบังคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย งานเข้าเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าเกือบโป๊ะอยู่ หนักหน่วงสำหรับเขาเหมือนกันในครั้งนี้ เพราะว่าเหมือนอีกคนนึงอ่ะ ค่อนข้างที่จะมีความสงสัย มีการซักถาม หรือมีการแบบ ซัก ซักเขาเยอะอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ อืม มันก็เลยจะต้องเป็นจุดที่ ที่เขาค่อนข้างจะต้องระวัง ตัวเองอะไรประมาณนั้นของเขานะคะ แล้วเขาเห็นคุณในรูปโฉมใหม่เนี่ย บอกตรงนะ ห่วงมาก อยากจะเจอมาก อยากจะอยู่ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าติดกับสิ่งที่ ที่มีอยู่ ความสัมพันธ์หนึ่งที่มีอยู่นั่นเอง ต่อไปสาม ใบนะคะ ฝันร้ายมาอีกแล้ว คำสัญญา ไม่รู้นะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีคำพูดอะไร ที่มันไม่เชิงว่าเป็นคำสัญญาแบบเป๊ะๆ แต่อาจจะตกลงหรือพูดอะไรกันไว้ว่าในอนาคตหรือสิ่งนั้นสิ่งนี้จะทำด้วยกันน่ะ มันเป็นสิ่งที่อาจจะเหมือนพูดให้ขายฝันหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ ไพ่กำลังบอกว่าคุณอย่าเก็บมาซีเรียสกับสิ่งที่เขาพูดไว้ นะคะ อย่าไปคาดหวังแล้วกัน เออ อย่า อย่าเก็บมาคาดหวังมากจนเกินไปนะ ฝั่งเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ตายแล้วเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะจริงๆเหมือนเขาอยากจะจบความสัมพันธ์กับอีกฝั่งนึงเหมือนกันแต่มันจบไม่ได้ คืออยากจะเก็บไว้หมดอะ แต่ก็ไม่อยากจะเสียคุณไป เขาคิดเลยว่าถ้าคุณรู้เรื่องหรือถ้าคุณแบบอะไรอย่างเงี้ย คุณคงรับไม่ได้ คุณคงไม่เอา ซึ่งเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เขาก็ชอบคุณมาก บางคนอาจจะคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วมันเกิดความผูกพันอะไรอย่างเงี้ย อืม เขารับไม่ได้ แต่เขาตัดตรงนั้น ตัดคนนั้น ตัดฝั่งนั้นก็ไม่ได้เช่นกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า อยู่ตรงกลาง เหยียบเรือสองแคบอะไรประมาณนี้ ส่วนฝั่งคุณล่ะคะ เด้งมาสองใบ คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย คุณก็รู้สึกได้ คุณก็เซนส์ได้ คุณก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป ที่มันแปลกไป แล้วคุณก็สงสัย คุณอยากจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะ แต่สิ่งที่เขาจะตอบมามันเป็นกำแพงอะ อาจจะ ตอบอ้อมค้อมไป หรือไม่ได้ตอบตรงประเด็น หรือทำเป็นเปลี่ยนเรื่องคุย หรือเขาพยายามที่จะไม่ตอบในสิ่งที่ ที่เขาเสี่ยงที่อาจจะสูญเสียคุณน่ะ อืม แต่คุณน่ะอยากรู้ความจริง แต่ความจริงมันคือสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วจากเซนส์ของคุณนั่นเองนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Inner Calling Wisdom คุณเป็นคนฉลาดแล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง กับตัวเอง เพราะความสัมพันธ์นี้มันมีความ betray อยู่ ก็คือการหักหลังหรือการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่ คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง ฉะนั้นคุณต้องตอบตัวเองแล้วก็คิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ ไม่มีใครบอกได้ว่าคุณจะต้องไปทางซ้ายหรือทางขวา มีแค่ตัวคุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจ Deception อืม ความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่เป็นหน้ากากใส่หน้ากากหรือความไม่จริงใจอยู่ Calling เข้ามาสองใบเลยนะ การเรียกร้องความจริง ในขณะเดียวกันคุณก็ลึกๆแล้วคุณก็อยากที่จะได้ใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณถามว่าคนนี้ใช่ไหมไม่ ปลดปล่อยตัวเองออกมา ในในในทางที่ไพ่แนะนำคือปลดปล่อยตัวเองออกมาเพื่อสู่เข้าสู่ หรือเจอพบเจอกับความสัมพันธ์ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย แล้วก็คุ้มค่าสำหรับคุณที่คุณจะรัก ไพ่สำรับนี้ว่าไง เขาไม่ได้รู้สึก ผิดผิดอะไรทั้งนั้นน่ะ เขาไม่ไม่รู้สึกผิดสิ่งใดทั้งนั้น คือเขาก็ทำไป อาจจะแค่มากๆก็คือรู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่อยากสูญเสียใครไป ถามว่ารู้สึกผิดไหมไม่ นะคะ คุณอย่าต้องสุ่มคำตอบของคุณจากใจจากในความรู้สึกของคุณ เพราะคนคนนี้ก็ไปเรื่อยนะคะ ยังคงไปเรื่อย Cool relax everything is fine จริงๆแล้วคุณสามารถรับมือตรงนี้ได้แหละ เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดพอ เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง แต่แค่มันมีในเรื่องของความรู้สึกเข้ามาปน ฉะนั้น action oriented บางทีเราอาจจะต้อง take action เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ คนมีคู่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สามดาบ สิบเหรียญ หนึ่งไม้ เก้าไม้ แล้วก็สี่เหรียญ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ยังทิ่มแทงใจ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องลักษณะของคำพูด ไม่ใช่แค่คนรักอย่างเดียว แต่บางคนเป็นในเรื่องของครอบครัวของอีกฝ่าย คนในครอบครัวคุณ คนในครอบครัวเขาอาจจะมีคำพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่อาจจะทิ่มแทงใจคุณ หรือทำให้คุณรู้สึก มันเสียความรู้สึกหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ต้องเก็บ คุณก็ต้องแบบว่า ทำทุกอย่างให้แบบเป็นปกติที่สุดนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็อาจจะได้เจอกับครอบครัวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์อาจจะไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ แต่คุณก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันหน้างานมันโอเคอะไรเงี้ย เก็บ เก็บมากๆ เก็บ เก็บทุกอย่างในความรู้สึก แม้แต่อยากจะคุยกับเขาหรือเคลียร์กับเขาเรื่องนี้เขาคุณก็รู้สึกว่าคุณพูดไม่ได้หรือสื่อสารไม่ได้ มันมีกำแพงมันมีเส้นบางๆที่กั้นอยู่ตรงนี้ที่คุณจะสื่อสารออกไป ที่คุณจะเคลียร์ใจหรือขอความช่วยเหลือขอความเข้าใจบางอย่างจากเขา อืม ทีนี้ฝั่ง คนรักล่ะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง อืม คือช่วงนี้เขาอาจจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาเยอะสักนิดหนึ่ง แต่เขาก็พยายามที่จะ balance นะ balance เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับคุณ เนี่ยเป็นไพ่ balance ขึ้นมาสองใบ ได้ใช้เวลากับคุณหรือพยายามที่จะเข้าใจคุณมากขึ้น เขาไม่ค่อยได้ได้สังเกตอะไรเท่าไหร่หรอก แต่เขาก็รู้ แล้วก็มองเห็นได้ว่าคุณมีท่าทีที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปในในช่วงระยะนี้ ระยะสิบวันนี้นะคะ แต่เขาก็ยังมองบวกอยู่นะ คือมันเป็นการสังเกตแบบใหม่ แบบใหม่ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่เขารู้สึกว่าคุณดูรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างได้ดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อืม กลายเป็นว่าเขาแบบ ชื่นชมคุณเออเขาดูชื่นชมคุณแล้วก็ชอบคุณในเวอร์ชันนี้ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วคุณค่อนข้างที่จะแบบกดดันมากแล้วก็เก็บเก็บกดในความรู้สึกมากๆในสิ่งที่กำลังฝืนฝืนกระทำอยู่ นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ สามใบ สามใบเนี่ยคนมีคู่ธาตุดิน คือตอนนี้คุณไม่รู้ว่าคุณต้องไปทางไหนอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นตัวเองคุณก็ทำได้ยาก คุณพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ แต่คุณก็ต้องเก็บทุกความรู้สึกที่ถูกปะทะเอาไว้ข้างในแล้วจัดการกับตัวเองคุณรู้สึกเหมือนคุณถูกกักขังความเป็นตัวตนในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์นี้เหมือนถูกปิดตาเอาไว้แล้วถูกใคร อยากจะให้ทำอะไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นอะไรประมาณนี้คุณอึดอัดพอสมควร นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ หนึ่งถ้วย ในถ้วย โอเค เขาไม่ค่อยได้สังเกต ท่าทีที่คุณแบบ มี energy ของความรู้สึกที่แบบว่าอึดอัดหรือกดดันน่ะเขามีแต่ความคาดหวัง และเขาต้องการให้คนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง รู้สึกโอเคแล้วรู้สึกดีในตัวคุณน่ะซึ่งในความเป็นจริง ในความเป็นจริง ความรู้สึกของคุณมันก็เป็นสิ่งสำคัญ ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับกับหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อะไรเงี้ยแต่เขาค่อนข้างคาดหวังให้คุณแบบว่า เป็นที่รักของคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าหรือแม้แต่หน้าที่ที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ในการแบบว่าเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาเป็นสามีใดๆต่างๆก็ตาม นะคะ ประมาณว่าอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังอ่ะ อืม ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณรู้สึกว่า คุณถูกเพิกเฉยคุณถูกละเลยความเอาใจใส่ความใส่ใจ คุณคิดเยอะมากเลยนะเวลาที่คุณจะพูดอะไรอ่ะ คุณคิดเยอะมากขึ้นในการที่จะสื่อสาร เพราะคุณก็ไม่อยากให้แบบมีปัญหาในความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้เพราะคุณก็คุณก็รักเขาแล้วคุณก็รู้แล้วว่าคุณจะต้องแบบพยายามทำยังไงอ่ะเหลือเหลือแค่ว่า เหลือแค่ความรู้สึกที่ว่ามันขาดก็คือ ความถูกเอาใจใส่ หรือการเข้าใจ ในสิ่งที่คุณเจอในสิ่งที่คุณคิดคุณอยากจะพูดในสิ่งที่คุณรู้สึกทั้งหมดแหละแต่คุณก็รู้ว่าคุณพูดหมดไม่ได้อืมก็เลยต้องพยายามที่จะเคลียร์ความรู้สึกข้างในของตัวเอง บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Magician สิบดาบ การเจ็บปวดที่ทำให้เติบโต เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณ คุณสามารถที่จะเลือกที่จะสื่อสารกับเขาได้ แต่มันก็จะมีวิธีการพูดอะไรเงี้ย เหมือน โอเค คุณสามารถสื่อสารทั้งหมดที่คุณอึดอัดได้อะ แต่แค่คุณเลือกใช้วิธีและคำพูดที่จะสื่อสารกับเขา เพราะทุกอย่างคือคุณเก็บไว้คนเดียวหมด คุณกังวล คุณเจ็บปวด แต่ทั้งหมดเนี้ย มันจะทำให้คุณเติบโตในความสัมพันธ์ ทั้งคุณและเขา มันต้องเป็นการเติบโตไปพร้อมกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพยายามที่จะโตอยู่ฝ่ายเดียว ปลดปล่อยตัวเองค่ะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจาก ไม่ใช่แบบหมายถึงให้คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ หมายถึงปลดปล่อยสิ่งที่คุณกำลังแบกรับ ปลดปล่อยความรู้สึกอาจจะอ่ะอึดอัดมาก ถ้าบอกกับเขาไม่ได้ยังไม่พร้อมที่จะคุยกัน ปรึกษากับเพื่อน คุยกับเพื่อนระบายกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยที่คุณไว้วางใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่าง ทั้งสองคนก็รักกันนั่นแหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีอาการมั่นหมายหรือการแต่งงานด้วยซ้ำหรือเป็นการคบกันที่เป็นใน long term มากๆแล้วอะในระยะเวลานานมากแล้ว อืม มันเป็นไพ่ของการที่แบบเจอครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม โอเค คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ